แล้วอยู่นี่
มาเด้อค่ะกินข้าวกินทะแหม
เอาเอากินกินกิน
หนูบ่ได้ซื้อให้มานั่งเบิ่งกันเด้นี่
เอาข้าวเหนียวหรือเอาข้าวเจ้า
เนาะเจ๊แว่น
เจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี
เอามากินด้วยกันครับมากินด้วยกัน
กินกิน
จะตกใจได้เว้าแรงเว้าดัง
นี่กินมาแล้วเลย
<laughs> ยันมันตื่น
มันพยายามพื้นที่บ้านเลย
อ่า
อันนี้เอาลงข้างล่างก็ได้ดอก
ซึ่งจะบริห่อเขาไปดอกวะ
เออ
ส่วนกันแล้วส่วนกันแล้ว
ชวนกันแล้ว วันเขาแล้วเราสิพาไปถ่ายหม้องอันกอก้านถ่ายเห็นไหมห้วยโกนนั่นไหมหม้องนั้นไหม
ไป ไปขึ้นไปทางเหนือเฮาเฮา
หม้องโค้งขึ้นลาวอะ
แต่ผมเข้าไปนั่นแหละ
ไปเที่ยวเหรอ เออฮะ
ผมเราไปไทยน่ะ
บ่ว่าแม่นมาหันนี่
อันนั้นหน้าเหี่ยว อีกเส้นหนึ่ง
หน้าแหวนี่น่ะ ไปอีกจักหน่อยไปอีกไกลเติบกว่านี้น่ะ
เดี๋ยวติดสโลว์ใส่รถก่อน
ฮะ
ติดสโลว์ก่อน
ขับไปรอบนั้นเนาะเบรกใหม่ไหมรถตู้ไหม
เอา
อุ้ย
นี่ไงเนี่ย
โค้งหลายคักไปอุตรดิตถ์ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
มาทายวังเกจ้านี่ก็ได้ดอกยังยอดวิวก็ต้องไปไกลปานนั้นน่ะ
ตายที่ในห้างเลยก็ตายที่ในห้าง
ว่าชวนเจจ๋าไปนำ
เดี๋ยวเอาแค่ไปน้ำดู
ตัวเงินตัวทองเด้นี่
อืม
ตัวเงินตัวทอง
สิว่าเหี้ยก็เหี้ยโลดซั้น
บ่ได้เว้าเด้อเว้าเอง
บ่แม่นวรนุชเด้
เออ
อันนี้เกี่ยวกับกันเหรอ
แซ่บบ่ซื้อเขาเด้
ผัดไก่
บ่ได้
พาไปลองแกง
ผัดไก่ย่างอยู่นั่นผัดไก่ย่างอยู่
เฮ็ดเอง
อยู่ไหน
เที่ยวล่องแก่ง
อันนี้
ล่องแก่ง
พันบ้านเขาเลี้ยวบ่ได้ยากเลย
ไปไสก็ได้
ไปตรงไหนแม่ผู้เฒ่าจม
อันนี้สิจมเด้อบ่ได้ไปช่วยกันสิจ้างคนไปโลดจะเอารถไปเฮ็ดยามใดรถ
โอ้กระดาคุณนายเขาเฮ็ดขนมพันแล้ว
เออบ่แล้วง่ายดอก
ยกเข้าไปยกเข้าไป
เขากำลังหาเงินอยู่
มื้ออื่นก็ได้
รถหกล้ออ้วน
มึงขับคันขาวมาเลยบ่ต้องท่าเขา
เอาไป
แม่นบ่เออคัน
จังมือหนึงก็ได้
ซี่ซี่มันขวมน่ะไป
มื้ออื่น
สี่นะได้ละมั้งคุณมาตกหลายมือ
บ่คันญาติมันบ่แล้วเด้ก็สิพาพ่อใหญ่ไปหาหมอวันอังคารบุรีรัมย์
มึงสิเอารถเฮ็ดหยังซั้น
นั่นขาวอยู่
คันขาวใส่
เอาท่านสัปเหร่อ
รถเก๋งน่ะ
บ่กินบ่ครับ
หุ่นอยู่นครนายก
เอาผู้เดียวไป
ก็น่าเพิ่นมา เขาไปเที่ยวอยู่นครนายก
หนังฝรั่งอะนะ
อืม
อ๋อ
เบนขี่ได้บ่ครับเบน
ขี่ได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้สตาร์ทมันติดแต่กี้มันขี่ได้อยู่
อืม
แต่เจ้าของเพิ่นอยู่มันขี่ได้อยู่
ไปน้ำตกฟองเลย
ของมาอยู่สตาร์ทบ่ติดเลยเฮ็ดจั่งใดก็สตาร์ทบ่ทันจะติด
รถพ่อเราบ่
ครับ
อืม
คันนี้ก็
นี่คันนี้ก็ยังห่างนำก้นอีกเอ้า
เริ่มงอแงเจ้าของบ่อยู่รู้สึกงอแง
เออเจ้าของแต่กี้บ่เฮ็ดไปหยังจักเที่ยแต่อยู่นำเจ้าของเขา
แต่เจ้าของเลาไปนี่รู้สึกงอแงเนาะ
อืม
แซ่บบ่เจ๊กินหลายหลายแหน่เป็นตาอ้วนทับพี่นะโอ๊
แล้วก็เสียหั้นแล้วก็เสียนี่แล้วข้อยก็พาไปเข้าศูนย์
ย
ศูนย์บ่แล้วก็อื้อหือเริ่มสิงอแงแล้ว
อุ้ยลืมอยากให้สาวหนุ่ย
มาเด้อหนูเอ็มมากินมาอยากนำเฮานี่
อยากให้สาวหนุ่ย
อืม
โอ้ยจะไม่งั้น
เดี๋ยวไปหลายคนชวนไปนำ
เดี๋ยวสิพาแม่ฮ้างไป หา
มาหาไม่ผัวเลย
มีโหดมีเยอะเสียไหล
มัน
มื้อนี้มื้ออื่นจั่งซั้นล่ะเฮ็ดขนมกิน
อืมขายได้จักบาทละเยอะนี่
อืม
ฮาเกอร์คุ้มค่าน้ำมันรถบ่ล่ะ
หัวปอกเด้งข้าวเดียวก็ได้เงิน
คุ้มครับ ส่ำเงินร้อยสองร้อยเอาคราวเดียว
ก็เขย่าสองบาทโอ้คนธรรมาธรรโมมาอยู่กับพวกเขาหลายก็ได้ดอก พวกพี่ยังนี่ทักร้านกันดื้อๆเลย
กินเห็นหมู่กินได้เห็นพี่น้องกินได้ก็มีความสุขแล้วเดะนี่อืม
อืม เจ้าของกินหลังกล่องเนาะ
อิหยังก็บ่ทันได้กินก็ให้กินก่อน เห็นกิน เห็นแซ่บก็มีความสุขแล้ว อืมแซ่บบ่ตำบักหุ่งมันอาจสิเซ็งแหน่ล่ะเดะซางสิเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะรอคิวโดนนำ
ตำบักหุ่ง
มาไหม
แถวบ้านเสี่ยยาวเขาต้องลาบตับใส่บักแตงขัวนะ อยู่หม้องอั่นหน้าบ้านซอยเข้าบ้านเจ้าแหมที่เขาขายยามมื้อเช้าแหม
ไปนะ สั่งกินจัง
มื้อนั้นข้อยไปซื้อไปหา อบต.แหม
มันโดนน้ำโดน มันหก
ไปหาผู้ใด
ไปหานี่พี่ชายดมแหม
บ้าน คนละทางแม่นติบ้านไชยาซอยเตลิดไปแหม
บ่ไอ้ต๋องว่าเลี้ยวซอยนั้นเข้าไปบ่ไกล
อ๋อ
นักคำให้เลย
เอาหม้องนาคำไฮอะนะ
เออหน้าคำไฮอะ
หม้องตลาดมันสิ
อืม
มันสิมีตลาดมีผู้ชาวบ้านเขาขายบ่ยามมื้อเช้าอยู่ทางหน้า
มีตลาดแล้วก็
อ่า
ซอยเข้าไปคือบ่เข้าไปก็บ่ใกล้เดะล่ะ
เอาไปซื้อกับข้าว
เขาไปหันเจ็ดกิโล
อืม
เอาไปซอยน่ะ
พี่ชายดมว่าเขาไปหั้นแล้วว่าซั้น
มันจะกระดูกมากเลย อืม
อยู่โนนสมบูรณ์
อืมเอาหน่อย
บ้านเราก็ไปก็เห็นเลยปั๊มน้ำมันชนเลย
อืม
เขาไปหันก็สิบ่ไกลหรอก
มาเปิดต้นเชียร์จนลูกค้ามันเปิดมาแล้ว
ลูกค้าเบื่อ
บ่จ้างลูกน้องเนาะ มาก็จ้างลูกน้องจักคนหนึ่ง มันเติมห้าสิบลิตรมันก็บอกว่ายี่สิบลิตร
ตัวใดได้หลายกว่าขายของทำกับขายน้ำมัน
อะไรกันเลย
มีขาวแท้เอ้ย
ไปด้วยกัน มันจะ
ลายไหม อยากอายอยู่เด้
อิหยังดำๆนี่
เป็นอันนั้นอะอะไรก็ไม่รู้ อะไรกัด
สิวเหรอ
กินแล้วมันอ้วนนะมันอ้วนจังไดสาวมีพุงเนาะ
อืมออกคือหมวกกลางเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้สินอนไส
ไปเรื่อย
คำใดนอนนั่น
ทำไหนนอนนั่น
ส่ำไหว
นี่นอนบ้านสับปะเหร่อเลยนี่หยัง
บ่ไปนะครับ
เดี๋ยวพาเล่นพวกเด้งนะมื้อนี้
เออแม่นอยู่
มันสิเงินขายรถคือเบิดบ่สิว่าเงินสิมาซื้อรถ
มาเด้อเสี่ยหมูกับเจ๊นุ่น
ยิบซะสิกินหยังมื้ออื่น
มื้ออื่น
พี่ให้ขนมเส้นกับอหย่างนะ
อื้อ
อุ๊ยขะลำ
เอากระลำไปไหนมูอยากกินเนาะ
หมู่ใดอยากกิน
นี่
ทำไม่ได้เหรอ
มื้อใดมาไฟตำอยากกินซับกับปุ่น
นี่
กินอย่างกินก้อย
เอากินแนวแพงๆแน่เนาะสมรสใหม่แน่
กินอย่างแพงเอาถามเลย
อือ
กินอะไรแพง
ที่ลาเป็ดสู้กินเนาะ
เออ คือ
บ่เป็ดก็เป็ดอันพ่อนะเป็ดไข่นะ
อืม
ข้าไปละ
กินข้าวแซ่บค่ะบ่เจ๊จ๋า
กินบ่ค่อยได้เลยค่ะ จะเบิ่นมื้อละสอง
อืม
อืม
นี่เสียงกินตัว
กินไปกินมาเอ้าข้าวเบิดหม้อแล้วติเพิ่นว่า กินบ่แซ่บดอก
นอนกับบาลับ
ๆนอนไม่หลับ
นอนโกนสวยๆอยู่ว้าวอีก
นอนก็บ่หลับแต่ว่า
จ้ะ หันไป
อ้าวขนมเด้อ
ปันเขาเอาผู้เดียววะ
แต่ว่ากวนแรง
ของคาวของหวานค่ะ
อาจารย์เลย
ตักเอา
แต่นอนบาลับดอกหันไปเอาเขาบอกผู้เดียวตัวนี้
อืมอกหักกินข้าวแซ่บนอนหลับดี
สี่สิบบาทบ่เกอนี่
อูเสียหนูฆ่าตะนางเสาหนูสิไปเฮ็ดอีหยังกินเนาะ
ครับ
เขาก็ไปได้พ่อสมควรแล้วเด้ ไปโดนแล้วเด้
พอพอสองเดือนไป
แม่นจะสองเดือน เขาลองใจหนูมาโดนแล้ว ให้หนูอยู่ผู้เดียวมาโดนแล้ว <laughs> อันนี้ไปอีหลีนี่ไปกำลังไปได้เดือนกลัวๆสองเดือนนี่แหละ
อืม
ไปสิพาไปง้อไป
ง่วงยัง
แต่ว่าก็บ่ทันชัดเจนดอก
พาไปง้อ
ท่านชัดเจนแล้ว
หัวข้าใครอย่าแตะ
เลาก็สิเบิ่งจ๋าคือกันเดี๋ยวนี้
อืม
เบิ่งอยู่
เบิ่งทุกคลิปแหละ
เลาก็สิเบิ่งจ๋าคือกันแม่นบ่
อืม
เลาย้านเราเว้าพื้น
เลาก็สิเบิ่งว่า
เอา ก็ไม่เห็นเขาบอกผืนเฮาอยู่
ซุมนี้มันเว้าพื้นอิหยังกูแหน่ว่าสิว่า
บ่เป็นหยัง อืม
อืมเห็นคลิป
ว่าเบอร์เขาบอกเขาบอก
แม่นอยู่เสี่ย คือเขาคือเราล่ะเนาะ
เราก็ต้องหาข้อมูลมาเพื่อตั้งกันเนาะ
อืม
ผัดไก่แซ่บเดะนี่ ไก่บ้าน ขอข้าวแหน่ จักทัพพีหนึ่งเด้อ
ครูเราก็บ่อยากให้ มีเรื่องแบบนี้หรอกครับ แต่ว่าบางครั้งบางทีอะมันก็
ตามสถานการณ์
ทางเดินน่ะ มันขัดแย้งกัน
ย้านสิจะไหลหาดไปทางพู้นก็พอเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ครับ
จั่งใดเจ๊แว่นเนาะ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อั่น FC เอ้ย ผู้ใดสิต่อคิวรอก็รอเด้อเจ๊แว่นว่า
บ่ได้ฟันธง
<laughs>
บ่ได้การันตีครับแม่นบ่เจ๊
แม่นบ่เจ๊
เตรียมสีเขาไว้แล้วสีเขาส่งเลย
เลาก็มักหยอกเมียเลาคืออันนี้เนาะ FC เจ้าว่า
เอาไปนะเรามีเขา
อย่าเห็นแต่เรากลับไปบวชขึ้นเลย
กลับไปส่งอะไรนั่นน้ำยาคือเก่า เอาไปส่ง
บ้านใกล้กันบ่เนี่ย
เอาไปส่งยา
ฮะ
คนละกลุ่มซิว
อยู่คนละคุ้ม
บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
คนละกลุ่ม
บ้านเดียวกันอีกโอ้โหไปรอให้พระซื้อตัวนี้
อืม
คือเราเลยตัวนี้
ก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะ
อืม
ใส่บาตรไปก็
บ่ดิ
ใส่กางเกงขาสั้น
ใส่ไปก็แนมไป
เอาผู้ใดจีบไผก่อนนี่เจ๊กับเสี่ยเหย้านี่ไผจีบไผ
บ่ฮู้จักเราดิ เราละมาจีบ
เราแล้วมาจีบ ตอนนั้นสึกยังฮะเสี่ย
หืม
สึกแล้ว
สึกแล้วเออนะ
โอ้ยเราสึกแล้วบ่ได้ไปจีบอยู่วัดนี่บ่ฮู้จักเด้
อืม
ตะกี้แค่นับถือคิด มามากเบาก็เลยเปลี่ยนศาสนานะ
บัตรก็บ่ไปจักเที่ยบ่ได้
ผัวจานยังได้บุญ
ว่าจารย์
เดี๋ยวปวดจาน ตึกของอาจารย์นี่ยุคนิ่งๆเลยแม่นบ่เสีย
คือเป็นอัน
คือว่าเราเล่นของบ่เราบวชโดนนี่คือจังซั่นบ่คือของคือหยังสิบ่คือจังซั่นบ่สงสัยเจ้าของบ่
อ่าเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็
รู้สึกจังซั่นบ่
เสียมากะซื้อกับข้าวมากินกันแซ่บๆเนาะ
นี่ถอดของได้เด้ดิอาจารย์เฮา
เพิ่นมาเยี่ยม
ถอดของได้
มาจากทางไกลจากหนองบัวลำภูพู้นค่ะ
ดีแล้วก็
เพิ่นก็มาหาอยู่บ้านเป็นครั้งแรกเนาะต้อนรับกันดูแลกันไป
มันคือคนละรุ่นกัน
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ค่ะ
คือความ
สวัสดีค่ะ.